ท่านเห็นไหมว่าพฤติกรรมการบวชใจนะครับ เมื่อคนเรา มีความผิดอยู่ในใจนะมีความผิด วิตกจริตมีความผิดวิตกจริตอยู่ในใจเนี่ยเขาก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาให้เราเห็น เยอะแยะมากมายโดยที่เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ อย่างพ่อพระเอกเขา โกนหัวนะ อย่างพ่อพระเอกเขาโกนหัว โกนหัวโกนคิ้วนี่นะ นั่นคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์คือการบวชใจ ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าบวชใจเด้อ คนเรามันมีความทุกข์ถามว่า เอาทุกคนอยู่ในครอบครัวนะตอนนั้นน่ะ ทุกคนก็จะโดนตรวจสอบโดนสอบปากคำกันทุกคนไม่ได้ต่างอะไรเลยนะ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยทุกคนก็ต้องโดนตรวจสอบผมถามว่าเอ้าบ้านพ่อพระเอก เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจบ้าน เขาไปตรวจบ้าน บ้านอาจจะเป็นบ้านหลังแรกนะ ไปตรวจบ้านหลังแรกแล้วถามตรงๆหน่อยว่าเฮ้ยทำไมตื่นเช้ามาทำไมต้องมา โกนหัวโกนผมด้วย ทั้งๆที่เอาบ้านต่อไปอาจจะเป็นบ้านน้าแตก็ได้ ใช่ไหมล่ะบ้านต่อไปอาจจะเป็นบ้านน้าตายก็ได้บ้านแม่ชมพู่ก็ได้ ใช่ไหมล่ะเขาอาจจะเรียงอาจจะตรวจสอบเรียงไปตามลำดับก็ได้ว่า เอ้ย บ้านพี่สาวคนโตน่ะ บ้านพี่สาวคนโตอาจจะเป็นบ้านหลังแรกก่อน ต่อมาก็จะเป็นบ้านแม่ชมพู่บ้าน น้าตายบ้านน้าแต แต่แค่ค้นบ้านหลังแรก ตื่นเช้ามาแม่งโกนหัวเลยโกนผมเลยนั่นคือการบวชใจ นั่นมันสอให้เห็นนะมันสอให้เห็นว่าในใจของคุณมันเป็นอะไร ถูกต้องไหมล่ะ นิ่งไม่พอรอไม่ได้เนี่ยจันไรนะไม่ใช่จันไรบรรลัย นิ่งไม่พอรอไม่ได้นี่บรรลัยนะ แต่คุณออกมาดิ้นพับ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 อยู่ นั่นคือการบวชใจ เอาประเด็นต่อมา แต่ก่อนนี่ ถ้าเขาเรียกว่าไปดูคลิปหลังๆนะไปดูคลิปหลังๆเลย แต่ก่อนไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องนะ หลังๆมานี่โอ้โหมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ชุดขาว เขาเรียกว่าบวชใจชุดขาวไปหาหมวกที่พ่อพระเอกก็ชอบใช้นะ ไม่ใช่หมวกตามตลาดนัดนะ ชอบใช้หมวกพรมของพระนะ หมวกพรมของพระเอามาใส่หัวเนี่ย เป็นหมวก ก็ชอบใส่หมวกพระใส่ชุดขาวนะมันก็เป็นการบวชใจ มันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าตัวเองมีความทุกข์ทนทรมานอยู่ในใจ ใช่ไหมล่ะ เอาจริงๆ คนเราเนี่ยไปดู แล้วถามว่าคนอยู่ในครอบครัวเขาทำเหมือนพ่อพระเอกกับนางเอกไหมไม่ก็ใช้ชีวิตปกตินะ ก็ใช้ชีวิตปกติไป ถูกต้องไหมล่ะ แล้วทีนี้ อีกอย่าง คนที่ ไม่มีใครเห็นว่าเคยสวดมนต์ทำวัด ทุกวันนี้ก็ออกมาสวดมนต์ทำวัดนะ ทุกวันนี้ก็ออกมาสวดมนต์ทำวัดบอกว่าไม่ชอบทำพิธีนั่นไม่ชอบทำพิธีนี่ไม่ได้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี่ออกมาสวดมนต์ทำวัดให้คนอื่นเห็นว่าฉันเนี่ยเป็นคนธรรมะธัมโม ฉันเป็นคนธรรมะธัมโมออกมาสวดมนต์ทำวัด ให้คนอื่นเขาเนี่ยออกมาสวดให้ FC เห็น นี่ตั้งศาลพระพรหมนี่ นับถือพราหมณ์หรือเปล่านับถือพราหมณ์ให้พราหมณ์เขามาทำให้หรือเปล่า ให้คนที่เขามีความรู้เขามาทำให้หรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าทำเอง หรือว่าทำเองถือว่าตัวเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนที่ได้ก็เลยกูทำเองก็ได้วะ <laughs> เอ้า อันนี้ไม่ได้พูดใส่ร้ายแต่เป็นข้อสันนิษฐาน สำหรับคนคนหนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้านกกอกเนี่ยผมถามเลยดี เอ้าไม่ได้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไม่ได้อะไร ผมถามเลยแต่ว่าพอตัวเอง ตั้งศาลพระพรหมนี่ ตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยนะตั้งอยู่หน้าบ้าน แล้วพญานาคก็อยู่สูงกว่าพระพรหมอีกเอาดูดิ เอาเข้าไป ใช่ไหมล่ะ ใครแนะนำคือ บางทีมันก็ พญานาคก็อยู่สูงพระพรหมอีกโอ้ย นี่สิ่งละอันพันละน้อยนะ เรื่องพิธีกรรมที่เกิดขึ้นอยู่กับบ้านพ่อพระเอกกับนางเอกนี่มันเป็นอะไรที่เราแบบ ตั้งข้อสมมติฐานตั้งข้อสงสัยว่าทำไปทำไมวะ ใช่ไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่าแสดงอาการแสดงพฤติกรรมการบวชใจมันตอมใจคนเฮานะคนเราถ้าเกิดว่า เอาจริงๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะคนเราเวลามันไม่สบายใจมันจะไม่มีออร่าไม่มีออร่านะครับ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะ คือกันกับผู้บ่าวถิ่มนะ ผู้บ่าวถิ่ม กินข้าวบ่ได้ครับ ซัดแต่แอลกอฮอล์อย่างเดียวครับ คิดว่า <laughs> มันจะช่วยได้นี่แหละมันก็แสดงออกมาทุกคนนะครับทุกคนเป็นมนุษย์นะพวกท่านไม่ต้องมองอะไรไกลเลย มนุษย์นะครับ มนุษย์เนี่ย มันก็จะ มีพฤติกรรมแสดงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็ว นะครับมันขึ้นว่าจะช้าหรือเร็ว อย่างสิ่งหนึ่งที่ใครที่จะไปเป็นยูทูบเบอร์อยู่ฝั่งพ่อพระเอกกับนางเอกห้ามเด็ดขาดห้ามถ่ายอะไรที่มันเป็นภาพหลุดๆนะครับ ห้ามถ่ายให้เห็นขวดเหล้าขวดเบียร์ ลังเหล้าลังเบียร์อยู่แถวบ้านพ่อพระเอกห้ามถ่ายเห็นนะ ถ้าบอกว่า ไปถ่ายเห็นลังเบียร์ก็บอกว่าเป็นกล่องธรรมดาไม่มีขวด เหล้าขวดเบียร์ ถ้าใครถ่ายโดนเจอด่า แล้วก็ต้องลบคลิปด้วยนะ แล้วก็ต้องลบคลิปด้วย ใช่ไหมล่ะ น้าแตก็เห็นตั้งหลายคลิปเหมือนอยู่หลังบ้านเห็น ลังเบียร์ช้างอยู่นั่นนะใช่ไหมล่ะ ทีนี้เป็นยังไง <laughs> พอตาชาญ มาบ้านน้าแตล่ะทีเนี้ยมาบ้านยายสมควรโอ้โหถ่ายคลิปมาไปเห็นลังเบียร์อยู่ข้างตู้เย็นโอ้โห ไอ FC ฝั่งทางนู้นออกมาพิมพ์คอมเมนต์ด่าน้าแตชิบหายเลยเอ้าผมถามหน่อย ผมถามหน่อยที่ว่าปีใหม่น่ะ ปีใหม่เขาก็กินเขาก็ฉลองใช่ไหมล่ะเขาก็กินกัน น้าแตก็นั่งกินกับญาติๆน้าแต ผมถามเลย มันอะไรยังไงวะ มันผิดตรงไหน พอตาชาญมาถ่าย พอตาชาญมาถ่ายปั๊บเห็นโอ้ตาชาญนี่ก็จ้องแต่ลังเบียร์ช้างนะ ใช่ไหมล่ะ พออยู่บ้านพระเอกเขาอยู่หลังบ้านลังเบียร์ช้างกล่องเบลเลอร์เทอร์ตั้งอยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นมีใครด่านี่ผมบอกสองมาตรฐานชัดเจนนะ จะมาจับจ้องผมถามว่าโอ้ยเนี่ยไปจับจ้องผิดพ่อพระเอกกับนางเอกโอ้ย พอมีกล่องลังเบียร์อยู่บ้านน้าแตหน่อยโอ้โห พวกมึงก็มันปากกันด่ากันชิบหายไปป่วงกูละเงิดไหล ใช่ไหมล่ะเขาทำมาขายผมก็ซื้อสิ <laughs> ก็มันไม่ได้ผิดกฎหมายเขาทำมาขายผมก็ซื้อ คนเขากินกันทั่วโลกอ่ะคนเขากิน ไม่ได้เห็นว่าอะไรเลยใช่ไหมล่ะ นี่แหละผมบอกนะผมบอกไว้เลยว่า ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยเขาจะไม่ถ้าไปอยู่ฝั่งทางนู้นเขาไม่ ให้เอามาออกสู่โลกภายนอกหรอก แล้วสิ่งหนึ่งนะผมจะออกมาเตือนนะ ผมออกมาเตือนไอ้พวกที่อยากทำคอนเทนต์นะณตอนนี้เนี่ยณตอนนี้ถ้าใครออกมาทำคอนเทนต์ งี่เง่านะ ออกมาทำคอนเทนต์เดี๋ยวออกมาทำคอนเทนต์คนหาย ออกมาทำคอนเทนต์หมาหาย ออกมาทำ <laughs> คอนเทนต์เดี๋ยวโอ๊ยตามหาเด็กคนนึงหายอย่ามาทำคอนเทนต์นะ นี่เล่าให้ฟังอย่ามาทำคอนเทนต์ปีนกำแพงอีกนะ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว นี่คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์นะบางทีนะบางทีคนที่ทำคอนเทนต์เขาไม่ได้คิดอะไรนะ แต่คนที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี่นะ มันก็ไม่สบายใจบางทีคอนเทนต์เอ้าเอ้ยมอเตอร์ไซค์หายถ้าบอกมอเตอร์ไซค์หายตายห่าแล้วอยู่ในหมู่บ้านกกอกมีโจรไว้ทุกคนก็ต้องกลัวแหละใช่ไหมล่ะ ทุกคนเขาก็ต้องกลัว แล้วทีนี้นี่อีกกี่เดือนแล้วเนี่ย อีกกี่เดือนแล้วนี่อีก มกรากุมภาพันธ์มีนาอีกประมาณ2 เดือน